ทีนี้มาพูดถึงเรื่องขอความสุขบัตงที่เราพูดเราคิดถึงความสุขสบายเนะ่ะเราเคยคิดถามตัวเองหรือเปล่าว่าอะไรคือความสุขสบายมีบ้านหรูหราใหญ่โตมีรถยนต์ขี่หลายยี่หอ้อมีสวนไม้ประดับมีห้องแอร์มีห้องหลยครามเก็บของเ่าหรวดความเป็นเศรษฐีมีตู้เย็นโทรทัศน์มีทุกสิ่งที่ต้องการเหมือนอยู่ในวิมาน มองลงไปที่กระท่อมปลายนาโน้นน่สามีแบกหยอบขันไถกลับจากไรนามาดื่มน้ำผลขันใหญ่ที่ปรยาตั้งไว้ให้พักพอหายเหนื่อยก็ไปอาบน้ำที่ท้องร่องทางบ้านกลับมาปรยาก็จัดการปูเสื้อเก่าๆที่นอกชาน้นยกข้าวใส่กละมังมาตะั้ง ลูกกลับจากโรงเรียนมาถึงแล้วสามพ่อแม่ลูกก็เข้าล้อมวงเสร็จแล้วสามีก็เอามือลูกท้องบอกเออสบายเหลือเกินแถมหยิบยามวนใบตองแท่งมาจุดสุวันขงมงเศรษฐีมีเงินนี่สบายใจเท่าเขาหรือปล่าความสุขสบายไม่ได้มาจากที่อื่นหรือว่าสิ่งอื่นมันอยู่ในจิตใจของเรานี่เอง